เปลี่ยนน้องแมวส้ม 8 บิตจาก Copilot ให้กลายมาเป็นน้องแมวส้ม 3 มิติแบบนี้แม้ว่าหางมันจะขาดไปนิดนึง ด้วยฟีเจอร์ใหม่จาก Microsoft Copilot Copilot 3D เข้าง่ายๆเลยครับ เข้า copilot.microsoft.com เนาะกดที่ Labs นะครับ มันจะมีฟีเจอร์ Copilot 3D อยู่ เลือก template ของคนอื่นที่เขาทำไว้เรียบร้อยแล้วก็ได้นะ หรือเราจะโยนภาพใหม่ไปก็ได้นะ ลองครับผมลองให้เขาสร้างภาพปลาวาฬสีน้ำเงินกำลังเป่าน้ำขึ้นบนฟ้าไปเจอเมฆแบบนี้เนาะแล้วลองโยนเข้าไปนะครับ ถ้ามันเป็นภาพแบบเนี้ยที่อาจจะไม่ใช่ภาพ 3D เป๊ะๆ ถ้าเป็นภาพ 2 มิติที่เราไม่ได้ทำให้มันเหมือนเป็น 3D เนาะมันจะ bug ๆนิดนึง แต่ผมลองกด recreate อีกรอบมันก็โอเค พอได้นะ นี่พอได้นะ มุมองศาคล้ายๆกันเลยนะครับหน่อยลบ background ออกหน่อยแบบ แล้วมาโยนเข้าใหม่ก็จะเป็นแบบนี้เลย มันจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ หรือจะเป็นลงสีแบบนี้ก็ได้นะ แล้วกดดาวน์โหลดเป็นไฟล์ DLB ให้ไปใช้ต่อ คนที่เป็นสาย 3D อยู่แล้วน่าจะคุ้นเคยเนาะเขาบอกว่าใช้ในหลายๆเคสมากๆ ใช้ในงานดีไซน์ใช้ในงาน game engine นะครับ เอาไว้ทำเกม game development เอาไว้ปั้นโมเดล 3 มิติ เอาไว้ทำ web design สำหรับเว็บที่ต้องการมี 3D แบบนี้ประกอบนะครับ แม้แต่โลก VR เองก็ตามเราสามารถใช้เครื่องมือนี้ในการทำภาพ 3 มิติประกอบได้ด้วย เครื่องมือ Gen AI ที่ทำ3มิติอะครับมีเยอะมากๆ แล้วก็ลองใช้มาเยอะมากเนาะ ตัวนี้บอกเลยว่าง่ายแล้วก็ผลลัพธ์ออกมาน่าพึงพอใจระดับหนึ่งเลย มันยังเป็นโปรเจกต์ทดลองของ Microsoft อยู่นะครับ 3D อาจจะไม่ใช่ use case ของคนทุกคนเนาะ แต่จากที่ลองเล่นดูนะครับ เป็นเครื่องมือที่สนุกและก็น่าสนใจมากๆเลย ใครที่ทำโมเดล 3D อยู่แล้วไปลองเล่นกันได้นะครับกับ Copilot 3D